สวัสดีครับ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทย วันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผล และคุณรัฐพลอ่อนสนิท ร่วมนำเสนอรายการ หัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ อิสราเอลสังหารกว่า หกสิบ ชีวิตในกาซาขณะที่เฮซบอลลาห์ได้หัวหน้ากลุ่มคนใหม่แล้ว กองกำลังนิวเคลียร์รัสเซียเริ่มซ้อมรบจำลองตอบโต้ภัยคุกคาม สหรัฐเตือนภัยจากการเลือกตั้งขณะเกิดเหตุเผากล่องบัตรลงคะแนนหลายจุด และ อี ยู ประกาศเก็บภาษีรถไฟฟ้าจีน สี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับ รายงานเลือกตั้งสหรัฐฟังเสียงผู้สนับสนุนทรัมป์และแฮร์ริสจากชุมชน แอล จี บี ที คิว พลัส และงานปล่อยผีกล่อยในเซี่ยงไฮ้เมื่อทางการห้ามฉลองฮาโลวีนหวั่นวิจารณ์รัฐบาล ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ ครับสถานการณ์ในตะวันออกกลางยังคงคุกรุ่นและร้อนแรงนะครับ คุณรัฐพล วันนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับ
ครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของปาเลสไตน์ก็รายงานนะครับว่าการโจมตีทางอากาศโดยอิสราเอลนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับโดยคาดว่ามีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า หกสิบ คนโดยพุ่งเป้าไปที่อาคารที่อยู่อาศัยทางภาคเหนือของกาซาตามรายงานของกระทรวงนะครับหลังจากการโจมตีดังกล่าวในเขตที่เกิดขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่กล่าวว่ามีผู้สูญหายอย่างน้อย สิบเจ็ด คนขณะที่กองทัพอิสราเอลนั้นยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเลขาธิการใหญ่ของสหประชาชาติแอนโทนิโอ กูเทเรสวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอิสราเอลที่ผ่านกฎหมายใหม่และสั่งห้ามหน่วยงานของ ยู เอ็น ที่ชื่อว่า ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ที่ทำงานด้านผู้ลี้ภัยในปาเลสไตน์นั้นบอกว่าหน่วยงานนี้ห้ามเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในอิสราเอลนะครับกฎหมายดังกล่าวนั้นจะมีผลบังคับใช้ภายใน เก้าสิบ วันและกูเตเรสก็กล่าวว่ากฎหมายนี้นั้นอาจส่งส่งผลร้ายแรงต่อผู้อพยพชาวปาเลสไตน์นะครับในแถลงการณ์ที่มีออกมาในคืนวันจันทร์เลขาธิการใหญ่ ยู เอ็น ยังเรียกร้องให้อิสราเอลยึดมั่นในภาระหน้าที่ของตนภายใต้กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและบอกด้วยว่ากฎหมายของประเทศไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงภาระหน้าที่เหล่านั้นได้นะครับทั้งนี้อิสราเอลกล่าวหาองค์กร ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ ว่า เป็นสมาชิกของกลุ่มฮามาสและมีส่วนร่วมในการโจมตีตนเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วโดยหน่วยงานนี้ของ ยู เอ็น ก็ได้ดำเนินการต่างๆต่อกลุ่มลูกจ้างนับ สิบ คนนะครับที่มีหลักฐานจากอิสราเอลซึ่งพิสูจน์ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสจริงแม้ยังมีข้อกล่าวหาอีกหลายสิบข้อที่รอหลักฐานและข้อมูลต่างๆจากเทลอาวีฟเพื่อทำการสืบสวนต่อไปครับ
ครับในขณะเดียวกันนะครับ กลุ่มติดอาวุธเฮสบอลลาที่อยู่ในเลบานอนก็ประกาศว่าชีคนาอิมคาเซมคือหัวหน้าคนใหม่ของกลุ่มนะครับหลังอิสราเอลทำการโจมตีทางอากาศเข้าใส่กรุงเบรุตและสังหารฮัสซานนัสรัลลาอดีตหัวหน้าของกลุ่มเมื่อเดือนกันยายนรอยเตอร์บอกว่าคาเซมนั้นเป็นสมาชิกอาวุโสที่มีบทบาทในเฮสบอลลามานานกว่า สามสิบ ปีนะครับแถลงการของเฮสบอลลาที่ร่วมโจมตีอิสราเอลเพื่อแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับฮามาสบอกว่าสภาชูราของกลุ่มติดอาวุธนี้เลือกคาเซมทำหน้าที่รองหัวหน้าเฮสบอลลามานานกว่า สาม ทศวรรษให้ขึ้นเป็นผู้นำแทนนะครับแต่ระบุว่าทางกลุ่มจะดำเนินงานต่างๆตามนโยบายของนัสลาลาต่อไปรายงานข่าวบอกด้วยว่าคาเซมเคยขึ้นพูดต่อหน้ากล้องจากสถานที่ที่ไม่มีการเปิดเผยนะครับเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมว่าความขัดแย้งระหว่างเฮสบอลลาและอิสราเอลคือสงครามที่จะจบลงที่ว่าใครจะร้องขอชีวิตก่อนและเฮสบอลลาจะไม่เป็นฝ่ายร้องก่อนอย่างแน่นอนนะครับพร้อมย้ำว่าความสามารถในการรบของกลุ่มยังเข้มแข็งแม้จะถูกอิสราเอลโจมตีอย่างเจ็บปวดก็ตามนะครับ คาเซมยังกล่าวเสริมว่าเฮสบอลลาสนับสนุนความพยายามให้เกิดการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงโดยเร็ว โดยคำแถลงนี้มีออกมาไม่กี่วันก่อนการสังหารฮาเชมซาฟิดีนผู้ที่ถูกคาดหมายว่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มหลังการเสียชีวิตของฮัสซานนัสรัลลาอีกด้วยนะครับคุณรัฐพล
ครับต่อมาที่เอเชียคุณผู้ชมประธานาธิบดียุนซุกยอลแห่งเกาหลีใต้กล่าวในวันอังคารว่าการร่วมมือทางทหารระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซียนั้นเป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อความมั่นคงของประชาคมโลกนะครับ ความเห็นของผู้นำเกาหลีใต้นี้มีออกมาระหว่างที่มีการประชุมของคณะมนตรีรัฐมนตรีในกรุงโซลหลังจากที่ยุนกล่าวเมื่อวันจันทร์ว่าเกาหลีเหนือนั้นอาจจะส่งทหารเข้าร่วมในสนามรบกับยูเครนเร็วกว่าที่คาดไว้ก่อนหน้านั้นโดยอ้างการประเมินของหน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้นะครับกระทรวงกลาโหมสหรัฐกล่าวเมื่อวันจันทร์ว่าเกาหลีเหนือได้ส่งทหารไปทำการฝึกซ้อมที่รัสเซียสูงกว่าที่ประเมินไว้ถึงสามเท่าเลยทีเดียวครับ ซาบรีนาซิงรองโฆษกของเพนตากอนกล่าวว่าเราเชื่อว่าเกาหลีเหนือนั้นได้ส่งทหารราว หนึ่งหมื่น นายไปร่วมฝึกที่ภาคตะวันออกของรัสเซียซึ่งน่าจะช่วยเสริมกำลังของกองทัพรัสเซียใกล้ยูเครนในช่วงหลายสัปดาห์จากนี้ บอกด้วยนะครับว่าส่วนหนึ่งของทหารเหล่านี้เคลื่อนพลมาใกล้กับยูเครนแล้ว และเรามีความกังวลมากยิ่งขึ้นว่ารัสเซียตั้งใจจะใช้ทหารเหล่านี้ในการสู้รบ หรือว่าสนับสนุนปฏิบัติการกับกองกำลังยูเครนในแคว้นเคิร์สของรัสเซียนะครับ ขณะเดียวกันนะครับประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวในวันอังคารว่าได้ตกลงกับประธานาธิบดียูนของเกาหลีใต้ในการยกระดับการติดต่อสื่อสารของทั้งสองประเทศเพื่อพัฒนามาตรการตอบโต้และยุทธศาสตร์เพื่อรับมือกับเกาหลีเหนือเข้ามาเกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครนนะครับเซเลนสกี้นั้นยังได้ให้รายละเอียดของการสนทนากับยูนในโพสต์ทางแพลตฟอร์ม X โดยระบุว่าทั้งสองคนตกลงที่จะเพิ่มการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองแล้วก็ความเชี่ยวชาญระหว่างกันนะครับ ผู้นำยูเครนเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ได้แบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับการที่ฐานเกาหลีเหนือนั้นมีจำนวนถึง สามพัน นายถูกส่งไปยังพื้นที่ฝึกใกล้กับสนามรบแต่เวลานี้ตัวเลขของทหารโสมแดงได้พุ่งขึ้นกว่านั้นอีกนะครับเป็นราว หนึ่งหมื่นสองพัน คนแล้วครับ
ครับยังเป็นส่วนที่เกี่ยวกับรัสเซียนะครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินประกาศเริ่มการซ้อมรบครั้งใหญ่ของกองกำลังนิวเคลียร์ของรัสเซียในวันอังคารนะครับโดยมีการจำลองการยิงขีปนาวุธสำหรับการโจมตีตอบโต้เพื่อแสดงถึงศักยภาพด้านนิวเคลียร์ของประเทศท่ามกลางความตึงเครียดกับชาติตะวันตกนะครับปูตินกล่าวต่อบรรดาผู้นำทหารผ่านวิดีโอบอกว่าการซ้อมรบครั้งนี้จำลองภารกิจและการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ รวมถึงการใช้อาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์เป้าหมายก็เพื่อฝึกฝนกองกำลังเชิงยุทธศาสตร์ในเหตุการณ์โจมตีด้วยนิวเคลียร์เพื่อตอบโต้อาวุธนิวเคลียร์ของฝ่ายศัตรูนะครับ โดยอาวุธนิวเคลียร์ที่ถูกนำมาทดสอบในครั้งนี้รวมถึงขีปนาวุธวิถีโค้งข้ามทวีปยาส เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์โนโวมอสคอฟส์และไคนยาสโลเล็กนะครับรวมทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิด ที ยู เก้าสิบห้า ที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ด้วย ประธานาธิบดีปูตินกล่าวย้ำเมื่อวันอังคารบอกว่าคลังอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียยังคงเป็นสิ่งรับประกันอำนาจอธิปไตยและความมั่นคงเหนือดินแดนรัสเซียที่ไว้ใจได้นะครับและว่า ภายใต้ความตึงเครียดทางภูมิศาสตร์การเมืองโลกตลอดจนภัยคุกคามและความเสี่ยงใหม่ๆถือเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องมีกองกำลังเชิงยุทธศาสตร์ที่ทันสมัยซึ่งพร้อมต่อสู้ตลอดเวลานะครับ ปูตินยังยืนยันด้วยว่ารัสเซียจะเดินหน้าพัฒนากองกำลังนิวเคลียร์ต่อไปด้วยการจัดหาขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆที่สามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็วแม่นยำและทำลายเกราะป้องกันขีปนาวุธของศัตรูได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เดือนที่แล้วประธานาธิบดีรัสเซียเตือนสหรัฐและพันธมิตรองค์การนาโต้ว่าการอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธโจมตีระยะไกลของชาติตะวันตกเพื่อโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียนั้นจะทำให้นาโต้กลายเป็นผู้ทำสงครามกับรัสเซีย ปูตินยังได้เน้นย้ำถึงข้อความดังกล่าวด้วยการประกาศใช้หลักการใหม่นะครับว่าด้วยนิวเคลียร์คือการโจมตีใดๆก็ตามโดยประเทศที่ไม่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์แต่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศมหาอำนาจด้านนิวเคลียร์นั้นรัสเซียจะถือว่าเป็นการโจมตีร่วมกันต่อรัสเซียซึ่งรัสเซียสามารถใช้นิวเคลียร์ตอบโต้ได้นะครับนอกจากนี้ยังรวมถึงการถูกโจมตีทางอากาศด้วยโดยคำเตือนดังกล่าวของผู้นำรัสเซียก็มุ่งตรงไปอย่างสหรัฐและ
Товарищ Верховный Главнокомандующий,
รัฐบาล ของยูเครนเป็นหลักนั่นเองนะครับ
в соответствии с планом подготовки Вооруженных сил Российской
ครับ นั่นก็เป็นข่าวโลกนะครับในมุมต่างๆที่ต้องบอกว่าร้อนแรงทั่วโลกแต่ว่าในอเมริกาเองตอนนี้ก็อีกเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์เต็มๆเลยนะฮะเจ็ดวันที่จะถึงการเลือกตั้ง
ครับ อืม
ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับผู้สมัครทั้งสองคนก็คือรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ต้องบอกว่าหาเสียงกันอย่างเข้มข้นเลยนะครับ โดยวันนี้นะฮะเริ่มขึ้นแล้วคือแฮร์ริสเนี่ยมากล่าวปราศัยหาเสียงที่บริเวณ National Mall ในส่วนที่เรียกว่า Eclipse นะครับหรือว่าส่วนที่อยู่ด้านหน้า ทำเนียบขาวในส่วนที่เป็น National Mall ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับการกล่าวปราศัยของแฮร์ริสโดย มีการคาดหมายว่าจะมีผู้เข้าร่วมเนี่ยหลายหมื่นคนเลยทีเดียวนะครับก็ไม่
ส่วนทรัมป์นี่ก็คือไปหาเสียงที่เพนซิลเวเนียซึ่งเป็นรัฐสมรภูมินะครับ
ครับ
ตอนนี้ทางช่องต่างๆก็ถ่ายทอดการปราศัยของแฮร์ริสที่บริเวณที่เรียกว่า
อืม แฮร์ริส
Ellipse อยู่นะครับ
ครับผม อ่าอีกด้านหนึ่งนะครับต้องบอกว่ากลุ่มประชากรทุกกลุ่มตอนนี้มีความสำคัญนะครับในการที่จะเป็นผู้ตัดสินว่าใครที่จะ ขึ้นบริหารประเทศคนต่อไปโดยเฉพาะกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ซึ่งถือเป็นกลุ่มที่มีบทบาทอีกกลุ่มหนึ่งนะครับวันนี้คุณรัตพลอ่อนสนิทมีรายงานของจีเนียดูล็อกที่ส่งมาจากนครลอสแอนเจลิสมาเสนอครับ
ครับกลุ่มการเมืองต่างๆ ตอนนี้คุณผู้ชมก็มีความตื่นตัวนะในการ
ครับ
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพราะว่าการแข่งขันที่คู่คี่ของแฮร์ริสทรัมป์เนี่ยทำให้แต่ละฝ่ายนะฮะก็ต่างที่จะอยากจะได้เสียงจากชุมชนต่างๆ
ครับ
ภายในชุมชน แอล จี บี ที คิว เองเนี่ยก็มีทั้งคนที่สนับสนุนทั้งโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็มีคนที่สนับสนุนคามาลาแฮร์ริสด้วยนะครับ
ครับ
แคนดิสเคนนะครับคนนี้เนี่ยเคยทำงานในวงการโทรทัศน์เพื่อที่จะส่งเสริมการรับรู้ของสังคมต่อตัวตนของคนข้ามเพศ ผ่านผลงานดราม่าที่ชื่อ Dirty Sexy Money เมื่อ สิบห้า ปีก่อนนะครับ เธอก็ให้ความเห็นอย่างนี้นะว่า คิดว่าการต่อสู้อันยากลำบากเพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิ์ของชาว แอล จี บี ที คิว พลัส จะเจอกับความเสี่ยงหากว่าทรัมป์ชนะเป็นประธานาธิบดีครับ
We can't go backward. And the Republican Party is trying to bring us back to a time where
เธอบอกนะครับว่า
only a certain amount of people had rights.
เราเดินถอยหลังไปไม่ได้อีก
It's really important and it's scary.
พรรคริ พับลิกันกำลังพยายามนำเรากลับไปสู่ช่วง
And hopefully, as a nation, we'll do the right thing.
เวลา ที่มีคนเพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมีสิทธิ์ และมันสำคัญมากและน่ากลัวมาก หวังว่าเราในฐานะประเทศจะทำในสิ่งที่ถูกต้องเคนกล่าวนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับอาร์เธอร์ลิวผู้สนับสนุนทรัมป์นะฮะอ้างถึงประวัติการทำงานในตำแหน่งประธานาธิบดีของทรัมป์และบอกว่าเดโมแครตนั้นทำให้สิ่งต่างๆนั้นแย่ลงครับ
I like the ultimately the results that he had because the economy was so good. The border was,
ลิวบอกนะ ครับว่าสุดท้ายแล้วผมชอบผลงานของทรัมป์เศรษฐกิจนั้น
I mean, you know, it had its problems, but it wasn't as bad.
ดีมาก และเรื่องชายแดนก็ไม่ได้แย่แบบนี้แม้จะมีปัญหาอยู่บ้างก็ตาม รายงานของ Pew Research ที่เผยแพร่ออกมาในเดือนมิถุนายนชี้ให้เห็นว่าประมาณครึ่งหนึ่งของผู้สนับสนุนทรัมป์เห็นว่าการทำให้การแต่งงานของคนเพศเดียวกันถูกกฎหมายนั้นไม่ดีต่อสังคม นะครับ
We can't go back.
ส่วนเดวิดคีนชาวริพับลิกันจากรัฐแคลิฟอร์เนียกล่าวว่าทรัมป์ไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อการแต่งงานของคนเพศเดียวกัน
Well, his point on gay marriage was sure, why not? Because he understands marriage, apart from being a religious thing, which has to do with the church,
คีนบอกนะ ครับว่าเขาค่อนข้างมี
is a legal, it's a legal document
ความเป็นเสรีนิยม
that creates protections
นี่คือพูดถึงทรัมป์นะครับ
for a couple.
และบอกว่า ทรัมป์นั้นน่าจะเป็น
So I think he has no issue with that. You know, he's from New York, and you know, he was pretty liberal.
คนที่มาจากพรรคริพั บลิกันที่เป็นแคนดิเดต
He's probably the most liberal Republican we've ever had.
ประธานาธิบดี แ ล้วก็มีแนวคิดเสรีนิยมที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ โดยให้เหตุผลว่าทรัมป์นั้นเข้าใจพื้นฐานว่าการยอมรับทางกฎหมายนั้นช่วยปกป้องเรื่องสิทธิต่างๆของคนรักเพศเดียวกัน
Well, his point on gay marriage was sure, why not?
อย่างไรก็ตามนะ ครับแอเรียล จอห์นสันผู้ที่ทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าทรัมป์นั้นอาจจะเป็นปัจจัยท้าทายการสมรสของคนรักเพศเดียวกัน
Because he understands.
และอาจสร้างอันตรายต่อสถานะคนเข้าเมืองของคู่สมรสของเธอครับ
I have endometriosis, and so it's it would if if I did choose um, to get pregnant, which my partner and I still haven't decided if we're having kids, but if I did choose to get pregnant, you know, it's likely that I would need I V F,
ครับ สิ่งที่จอห์นสันกังวลเกี่ยว กับริพับลิกันที่สุดนะ ฮะก็คือกฎเกณฑ์เรื่องสิทธิการเจริญพันธุ์
which of course is currently a contentious issue.
ซึ่งรวมถึงการมีลูกผ่านวิธี vitro fertilization หรือเรียกสั้นๆว่า ไอ วี เอฟ โดยจอห์นสันนั้นเป็นคนมีโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือว่าช็อกโกแลตซีสนะครับ กลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ที่ใหญ่ที่สุดในหมู่ชาวริพับลิกันช่วยทรัมป์หาเสียงในเดือนนี้นะครับในรัฐสมรภูมิทั้ง เจ็ด แห่ง ซึ่งก็คือ มิชิแกน วิสคอนซิน เพนซิลเวเนีย นอร์ทแคโรไลนา จอร์เจีย เนวาดา และแอริโซนา สำหรับแฮร์ริสนะครับ คณะกรรมการระดับชาติของเดโมแครตหรือ ดี เอ็น ซี นั้นให้เงินสนับสนุนการรณรงค์ให้คนออกมาใช้สิทธิ์ภายใต้แคมเปญ I will vote ซึ่งลงโฆษณาในสื่อของชาว แอล จี บี ที คิว พลัส สิบหก แห่งในเดือนตุลาคมเช่นกันครับ
ครับเสียงของกลุ่มชาว แอล จี บี ที คิว นะฮะซึ่งก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีบทบาทต่อการเลือกตั้งสหรัฐในปีนี้นะครับซึ่งเราก็เคยรายงานกันไปแล้วนะครับทั้งเรื่องของกลุ่มเอเชียนอเมริกันนะครับแล้วก็กลุ่มคนรุ่นใหม่กลุ่ม
ครับ
Gen Z กลุ่มหนุ่มสาวนะฮะก็
ครับ
ติดตามรายงานเกาะติดเลือกตั้งของ วี โอ เอ ได้นะครับทั้งทาง เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม แล้วก็สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆของเรานะครับ ในอีกหนึ่งสัปดาห์ในคืนเลือกตั้งเราจะมีรายงานพิเศษด้วยนะครับซึ่งจะตรงกับที่เมืองไทยในช่วงเวลาประมาณ สิบโมงเช้านะฮะสิบเอ็ดโมงเช้าสิบเอ็ดโมงเช้าของที่เมืองไทยก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็
ครับ สิบเอ็ดโมงเช้าครับ
เข้ามารับฟังกันได้นะครับสำหรับรายการพิเศษในช่วงคืนเลือกตั้งของ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยครับ ยังเป็นเรื่องการเลือกตั้งนะครับคุณรัฐพลนะฮะมีเหตุต้องบอกว่าเหตุรุนแรงนะฮะเป็นการก่อเหตุทำลายกล่องรับบัตรลงคะแนนในหลายพื้นที่ของสหรัฐนะฮะในเกิดขึ้นเมื่อเร็วนี้นี่เองทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งในระดับรัฐและรัฐบาลกลางต้องยกระดับการดูแลจัดการการเลือกตั้ง
ครับ อืม ครับ
เพื่อในกรณีของการลงคะแนนล่วงหน้านะครับแล้วก็วันเลือกตั้งจริงในสัปดาห์หน้าด้วย ทางการรัฐวอชิงตันกล่าวกับ วี โอ เอ นะครับบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นและสำนักงานสืบสวนกลางของสหรัฐหรือ เอฟ บี ไอ กำลังสอบสวนรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์วางอาวุธเพลิงนะฮะต้องสงสัยในกล่องบัตรเลือกตั้งในเมืองแวนคูเวอร์รัฐวอชิงตันเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ก็มีบัตรลงคะแนนบางส่วนเสียหายโดยคลิปวิดีโอจากสื่อท้องถิ่นแสดงให้เห็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามาควบคุมสถานการณ์แล้วก็มีภาพของบัตรลงคะแนนบางส่วน
Appears to be a Volvo Will.
ไหม้จนเหลือแต่เถ้าถ่านด้วย
This is outside the ballot box right
ส่วนที่ เมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอนที่อยู่ติดกันนะครับก็มีรายงานว่าก่อนเกิดเหตุที่เมืองแวนคูเวอร์ประมาณ
we're in. Again, this will come up flash.
สามสิบ นาทีก็มีผู้ใส่อาวุธเพลิงเนี่ยเข้าไปในกล่องรับบัตรหนึ่งใบแล้วก็ระบบดับเพลิงภายในกล่องสามารถป้องกันกล่องหลายใบไม่ให้ถูกไฟเผาแต่มีกล่องสามใบที่เสียหายนะครับคุณรัฐพล ทางด้านลาวอนกริฟฟินวาเลตเลขานุการรัฐโอเรกอนระบุในแถลงการที่ส่งให้ วี โอ เอ บอกว่าการก่อเหตุต่อกล่องรับบัตรเลือกตั้งเป็นการโจมตีระบอบประชาธิปไตยและเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้นะครับ ขณะที่สตีฟ ฮอปส์เลขานุการรัฐวอชิงตันประณามการก่อการร้ายต่างๆที่มุ่งหวังก่อกวนการเลือกตั้งที่เป็นธรรมและถูกกฎหมายในรัฐวอชิงตันด้วยนะครับ ต้องบอกว่ากรณีการก่อเหตุกับกล่องรับบัตรเลือกตั้งในโอเรกอนและวอชิงตันนั้นเกิดขึ้นหลังมีเหตุการณ์แบบเดียวกันในเมือง ฟีนิกซ์นะครับรัฐแอริโซนาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้มีบัตรลงคะแนนเสียหาย ยี่สิบ ใบ เจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้ หนึ่ง คนนะครับส่วนทางกระทรวงความมั่นคงมาตุภูมิสหรัฐก็ออกแถลงการณ์เมื่อปลายเดือนกันยายนบอกว่าทางหน่วยงานคาดว่ากลุ่มหัวรุนแรงในสหรัฐคือภัยคุกคามทางกายภาพที่สำคัญที่สุดต่อเจ้าหน้าที่รัฐผู้ใช้สิทธิเลือกตั้งรวมทั้งบุคลากรและพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะครับ แม้ว่าหน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐจะเชื่อว่าภัยคุกคามของการก่อเหตุรุนแรงนั้นมาจากพวกหัวรุนแรงต่อต้านทางการและรัฐบาล แต่เจ้าหน้าที่ข่าวกรองสหรัฐก็แสดงความกังวลด้วยนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามของสหรัฐเช่นอิหร่านและรัสเซียก็อาจกำลังทำการผลักดันให้มีการก่อเหตุโจมตีต่างๆอีกด้วยครับคุณรัฐพล
ครับจากความร้อนแรง
ครับ
ที่อยู่บริเวณท้องถนนนะครับตามผู้คนร้อนแรงถึงห้องข่าวด้วยนะครับ
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สื่อ Washington Post นะครับสื่อใหญ่ที่กรุงวอชิงตันนี่เองนะครับโดยเจฟ เบโซสมหาเศรษฐีอเมริกันผู้ก่อตั้งบริษัท Amazon และบริษัท Blue Origin รวมทั้งเจ้าของสื่อ Washington Post เนี่ยออกมาปกป้องการตัดสินใจของ Washington Post ที่จะไม่ประกาศสนับสนุนผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนใดคนหนึ่งในปีนี้นะครับ สื่อ เอ็น พี อาร์ นะครับรายงานว่าการตัดสินใจดังกล่าวของ Washington Post นั้นเป็นการสกัดการสนับสนุนผู้สมัครจากเดโมแครตซึ่งก็คือรองประธานาธิบดีแฮร์ริสดังเช่นที่เคยทำมาในอดีตนะครับ หลังคำประกาศประชาชนจำนวนมากนั้นได้ส่งข้อความไปยังเว็บไซต์ของ Washington Post เพื่อวิจารณ์เบโซส และมีรายงานว่ายอดผู้สมัครสมาชิกดิจิทัลของสื่อใหญ่แห่งนี้ลดลงไปกว่า สองแสน รายเลยทีเดียวนะครับเบซอสนั้นได้ออกบทความแสดงความคิดเห็นของเขาเมื่อวันจันทร์ที่ระบุว่าผู้คนส่วนใหญ่เชื่อว่าสื่อมีอคติทางการเมืองซึ่ง Washington Post และหนังสือพิมพ์อื่นจำเป็นต้องยกระดับความน่าเชื่อถือของตนเองเบซอสยืนยันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับการประชุมร่วมกันระหว่างโดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครจากรีพับลิกันและ ซี อี โอ ของบริษัท Blue Origin ผู้นี้ซึ่งเกิดขึ้นในเวลาในวันเดียวกันแต่อย่างใดนะครับ ทางมหาเศรษฐีผู้นี้ยังบอกด้วยว่าการ ประกาศสนับสนุนผู้สมัครประธานาธิบดีนั้นมิได้มีผลมากมายต่อการเลือกตั้งแต่สิ่งที่มาพร้อมกับการประกาศจุดยืนทางการเมืองคือการสร้างภาพพจน์แห่งความลำเอียงภาพแห่งความไม่เป็นกลางการยุติเรื่องนี้จึงเป็นการตัดสินใจตามหลักการและเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับวิลเลียม ลิวิส ซี อี โอ ของ Washington Post กล่าวว่า จะไม่มีการประกาศจุดยืนสนับสนุนผู้สมัครประธานาธิบดีสหรัฐคนใดคนหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้รวมทั้งการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับก็มีผู้ที่เลิกเป็นสมาชิกจำนวนมากนะครับโดยจำนวนสมาชิกที่ลดลงเนี่ยลดลงไปถึง แปดเปอร์เซ็นต์ จากยอดรวม สองล้านห้าแสน คนในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีคอลัมนิสต์หลายคนตัดสินใจลาออกเป็นการประท้วงด้วยจากการเปิดเผยของสื่อ
ครับ
เอ็น พี อาร์ นะครับบทความแสดงความเห็นของคอลัมนิสต์ ยี่สิบ คนในเว็บไซต์ของ Washington Post นะครับระบุว่าการตัดสินใจของ Washington Post ที่ไม่แสดงจุดยืนสนับสนุนผู้สมัครคนใดนั้นถือเป็นความผิดพลาดอันเลวร้ายและถือเป็นการละทิ้งความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ในหลักการด้านบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ที่เรารักนะครับสำนักข่าว Reuters นั้นติดต่อไปขอความเห็นจาก Washington Post ในประเด็นนี้แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับครับ
ครับ ก็เป็นแรงกระเพื่อมที่เกิดจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีตอนนี้ก็
ครับ
แหมส่งผลไปในหลายๆวงการด้วยกันนะครับ
ครับ
ไปทางธุรกิจกันบ้างนะครับ มีเรื่องธุรกิจ ที่สำคัญเลยนะครับ ข่าววันนี้ก็คือสหภาพยุโรปนะฮะประกาศเพิ่มภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเป็น สี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากการสืบสวนครั้งใหญ่เป็นเวลากว่าหนึ่งปีท่ามกลางความกังวลต่อความเสี่ยงที่รัฐบาลกรุงปักกิ่งจะใช้มาตรการตอบโต้นะครับ โดยคณะกรรมาธิการยุโรปจะกำหนดภาษีนำเข้าตั้งแต่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถไฟฟ้าเทสลานะครับ ไปจนถึง สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถของ เอส เอ ไอ ซี จากจีน ซึ่งเพิ่มจากภาษีมาตรฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เก็บกับรถยนต์ที่นำเข้าไปในยุโรปนั่นเอง อัตราภาษีใหม่นะครับ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันพุธนี้เป็นต้นไปนะครับโดยคณะกรรมาธิการบอกว่าอัตราภาษีใหม่เป็นการตอบโต้การอุดหนุนอย่างไม่เป็นธรรมที่จีนให้กับบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศ รวมถึงการให้เงินกู้และเงินช่วยเหลือที่ดิน แบตเตอรี่ และวัตถุดิบต่างๆ ในราคาต่ำกว่าตลาดนะครับ รายงานของ อี ยู ชี้ว่าจีนมีศักยภาพผลิตรถยนต์ไฟฟ้า สาม ล้านคันต่อปี มากกว่าขนาดตลาดรถยนต์ของยุโรปถึง สอง เท่าซึ่งเมื่อเทียบกับตลาดอเมริกาเหนือที่เก็บรถภาษีรถไฟฟ้าจากจีนในระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่ารถไฟฟ้าจีนส่วนใหญ่ก็จะถูกส่งมาขายในตลาดยุโรปมากกว่านะครับ ทางด้านรัฐบาลจีนเรียกอัตราภาษีใหม่ของยุโรปว่าเป็นการปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศและทำลายความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับยุโรป ตลอดจนสร้างปัญหาต่อห่วงโซ่อุปทานตลาดรถยนต์ ซึ่งจีนเองก็กำลังสืบสวนสินค้าจากยุโรปรวมทั้งเหล้าบรั่นดี ผลิตภัณฑ์จากนมและเนื้อหมู เพื่อเป็นการตอบโต้ด้วยนะครับคุณรัฐพล
ครับ
สำหรับตลาดหุ้นวันนี้นะครับ ดาวโจนส์ลดลงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้าสอง จุดนะครับ ปิดที่ สี่หมื่นสองพันสองร้อยสามสิบสามจุดศูนย์ห้า Standard and Poor's เพิ่มขึ้น เก้าจุดสี่ศูนย์ นะครับ ปิดที่ ห้าพันแปดร้อยสามสิบสองจุดเก้าสอง NASDAQ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าหก นะครับ ปิดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบสองจุดเจ็ดห้า จุด ส่วนราคาทองคำเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดที่ สองพัน เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ดอลลาร์เก้าสิบเซนต์ต่อออนซ์นะครับและวันนี้หนึ่งดอลลาร์แลกได้สามสิบสามบาทหกสิบเก้าสตางค์ครับก่อนจากกันวันนี้นะครับ
อืม
ก็ใกล้ฮาโลวีนแล้ววันนี้วันที่สามสิบในอเมริกาพรุ่งนี้ก็คือวันฮาโลวีนอ่า
มีคนถามทุกวันเลยว่าคนจัดรายการวันพรุ่งนี้เนี่ยจะใส่ชุดแฟนซีหรือเปล่า
ต้องรอดูอันนี้ต้องรอดูจะแฟนซีหรือว่าจะเป็นแฟนตาซีหรืออะไรเนี่ย
นะฮะ
<laughs> จะต้องไปดูนะครับแต่ว่า
อืม
พูดถึงการแต่งตัวนะครับคือที่เซี่ยงไฮ้เนี่ย ฮาโลวีนปีนี้ก็อาจจะกล่อยลงไปนะครับเพราะว่าทางการนครเซี่ยงไฮ้ห้ามประชาชนฉลองฮาโลวีนด้วยการแต่งกายในชุดแฟนซีแล้วก็แต่งหน้าแต่งตานะครับเขามีเหตุผลนะฮะเขาอ้างว่า เอ่อเอ่อเป็นคำเตือนที่ มีไว้เพราะว่าเกรงว่าจะเกิดการชุมนุมกันนะครับในในกลุ่มของผู้ที่ต่อต้านรัฐบาลอาจจะใช้ช่วงเวลาคืนฮาโลวีนในการชุมนุมแล้วก็แสดงจุดยืนทางการเมืองนะครับโดยทางการนครเซี่ยงไฮ้มีคำสั่งห้ามแต่งกายนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยตรวจอย่างเข้มงวด แล้วก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความกังวลของภาครัฐต่อประเด็นทางสังคมที่อาจจะตามมาจากงานฉลองนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าถ้ามีตำรวจพบเจอ คนเดินใส่ชุดแฟนซีฮาโลวีนอยู่เนี้ยก็อาจจะสั่งให้ถอดชุดนั้นออกนะครับแล้วก็หรืออาจจะ ควบคุมตัวออกไปจากในบริเวณนั้นหรืออาจจะสั่งให้ ล้างหน้าล้างตาถ้าเกิดว่ามีการแต่งหน้า เป็นฮาโลวีนนะฮะ เทศกาลฮาโลวีนนะฮะต้องบอกว่าได้รับความนิยมในจีนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะในเซี่ยงไฮ้ที่มีชาวต่างชาติมากมายนะครับแล้วก็มีการจัดงานเนี่ยเริ่มกลับมาอีกครั้งเมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่หยุดไปในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ว่าหลังจากมีการจัดกลับมาจัดงานใหม่เมื่อปีที่แล้วก็มีคนจำนวนมากที่ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อต้านรัฐบาลผ่านชุดแฟนซีนะครับเช่นบางคนก็สวมชุดหมีพูซึ่งเป็นตัวการ์ตูนที่ถูกเซ็นเซอร์ในสื่อออนไลน์ของจีนเนื่องจากมักจะถูกนำไปเปรียบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นต้นนะครับนั่นก็เป็นประเด็นสืบเนื่องทางสังคมที่เกิดจากการจัดงานฮาโลวีนในกรุงเซี่ยงไฮ้เอ่อในนครเซี่ยงไฮ้นะครับส่งท้ายข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้ผมทรงพจน์สุภาผลและคุณรัฐพลอ่อนสนิทขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณรัตพลคุณทรงพจน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เลิกแล้วไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าหาของปะคะ
โอ้โหมีพร้อมอยู่แล้ว
มีมีคนที่จะ
อ๋อมีพร้อม
ช็อปไว้แล้วแล้วก็เตรียมตัวที่จะ
ครับ
มา <laughs> มาเจอในวันพรุ่งนี้
คือผมพูดแทนคนอื่นนะครับ ไม่ได้พูดแทนไม่ได้พูดถึงตัวเอง
ใช่ไหม <laughs>
ครับ
<laughs>
ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ
ครับ
ไป
ฮะพรุ่งนี้
เตรียมตัวแล้ว แล้วทุกคนต้องทำไหมคุณรัตพลเป็นนโยบายไหมหรือว่า <laughs> เป็นความสมัครใจใครไม่ทำนี่แปลกแยกไหมคะหรือ
อ้าว
อันนี้ยิ่งคิดก็ยิ่งว่าเป็นเรื่องสนุกของคนจัดรายการมากกว่าคุณผู้ชม
ยังไงคะ
<laughs>
ครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นธรรมเนียมที่เราก็ทำมาทุกปีนะหลายปีครับเราก็นำนำมาซึ่ง
หลายปีใช่หลายปีติดต่อกัน
ความสนุกสนานภายในกลุ่ม แล้วก็เราก็เห็น
เสียงตอบรับก็ดีด้วย
เสียงตอบรับคนที่เข้ามาดูอะไรอย่างงี้ก็มีแซวนะฮะก็เป็นเรื่องราวสนุกสนุก
อืม
ใช่
ในในวันฮาโลวีนก็อยู่ในบรรยากาศการเมือง แต่ว่าปีนี้ก็พยายามทำให้สนุกสนุกครับ
ครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีหลายเรื่องที่ที่เครียดนะเราก็ใช้ชีวิตไปในส่วนของเราเราก็หาความสุขตามรายทาง
อืม
พรอบเพริบวางไว้ก็จริงๆน่าจะเห็นวิวัฒนาการหรือพัฒนาการของการแต่งตัวนะ ปีที่แล้วปีก่อนหน้านี้มาถึงปีนี้
ครับ
เอ๊ะดูเป็นผีมากขึ้นหรือว่าน่ากลัวหรือน่ารักขึ้นหรือยังไง น่าจะทำให้เห็นพัฒนาการ แต่ไม่รู้มีภาพอยู่เปล่าคะ แต่ดูปีนี้น่าจะ ท้าทายนะ เพราะคนถามทุกวันเนี่ยต้องเตรียมตัวอย่างดีเลยใช่ไหมคุณรัตพล
ครับ ก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูคุณแต่งอะไรคุณก็นึกถึง
<laughs> ก็มีนะรูปรูปเก่าๆเราเรา
รูปก็เราจริงๆเราเห็น
เราก็เอามาดูกันอยู่นะฮะแล้วก็เอ่อมีบางที
ย้อนไปถึงแบบยุค
ใช่ยุคนานแล้วยุคคุณจำเริญหลายๆท่านคงจำได้คุณนิตยานั้นก็เมื่อก่อนก็
ครับ
ค่ะ
มาร่วมแต่งชุดแฟนซีกันอยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นคนรุ่นใหม่ๆนะฮะก็ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องการแต่งตัวความสนุกสนานหรืออะไรก็อาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแต่ว่าก็ก็ยังคงธรรมเนียมนี้ไว้ครับ
ใช่ครับ ยังคงยังคงตาม จังหวะและชีพจรของสังคมและวัฒนธรรมเพลงอะไรเหล่านี้
ครับ
อันนี้พูด ก็ <laughs> พูดแอบแย้มนิดนึงนะฮะ รอดูแล้วกันครับพรุ่งนี้
อ๋อค่ะ